ตัวละครหลักเหวินปิง มีปัญหาในการระบุตัวตนคนด้วยใบหน้าคือจะเห็นภาพหน้าคนเบลอไปเลย เพียงแต่สามารถระบุได้ทันทีว่าเป็นซางเถียน เกิดจากทั้งสองคนเนี่ยจูบกัน ที่จริงตอนเด็กเหวินปิงเคยได้รับอุบัติเหตุ และบังเอิญซางเถียนผ่านมาพบ ทั้งสองและพวกพ้องทีมฮอกกี้น้ำแข็งของมอกีฬาหลิวเย่ ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน และซางเถียนที่จูบกับพระเอก ทำให้นางเนี่ยเกิดเรื่องอับโชคมากๆ จนต้องจับพลัดจับผลูยอมปลอมเป็นผู้ชายเข้าเรียนสาขาฮอกกี้น้ำแข็ง ซึ่งเปิดรับแต่ผู้ชาย มิตรภาพมากมายจึงเริ่มต้นขึ้น ซีรีส์จีนเรื่อง วุ่นรักสาวน้อยนักฮอกกี้
Everything will be alright.